ยิ่ง ตีแรงขึ้นนะ คอยดูนะ ปั๊บ5 damage 50,000 สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Pupaup Kun วันนี้เราจะมาเล่นเกม Poke Warrior กันนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวที่มีชื่อว่า Magearna ซึ่งเป็นระดับ SSR นะครับ ซึ่งผมจกได้นะ สุ่มได้ เมื่อวาน มันเป็นตัวแท้งนะ เป็น def เนี่ยแท้ง เป็นตัวแท้งซึ่งมันเป็นตัวแท้งที่อึดอีกตัวหนึ่งเลยนะ แล้วก็ damage แรงด้วยยิ่งศัตรูแบบ เลือดเยอะยิ่ง damage ulti ของ Magearna เนี่ยมันก็จะยิ่งจะแรงขึ้นนะ มันก็ขึ้นแล้วกับตัวแต่ละตัวนะฮะ ตัวไหนเลือดน้อยก็ ulti ก็จะน้อยหน่อย เราก็จะมาดูนี่นะ skill แรกของ Magearna กันนะครับ ซึ่ง skill แรกเป็น skill สายเทพนะ เนี่ยมันจะสร้าง damage แบบเดี่ยวนะ skill แรกของ Magearna สร้าง damage ต่อเนื่อง 180% แล้วก็ SP Attack บวก damage คงที่ แล้วก็สามารถลดพลังงานของเป้าหมายได้1แต้ม แล้วลด Attack แล้วก็ Speed Attack ของเป้าหมายได้ด้วยนะครับ ต่อเนื่อง2รอบ ประมาณ 10% นี่ ส่วน skill ที่2ของมันก็เป็น skill เหล็กนะ ซึ่งมันเป็นการฟื้นฟูตนเองนะ ฟื้นฟูก็คือการฟื้นฟู HP ของเรานั่นเอง แล้วก็เพิ่ม def แล้วก็ Speed Def ของเรา ต่อเนื่อง2รอบ แล้วเราก็จะได้รับผลสะท้อน damage 30% ต่อเนื่อง2รอบ ซึ่งถ้าศัตรูโจมตีเรามา มันก็ประมาณ แบบผมจะสาธิตนะ ถ้าศัตรูโจมตีเรามา damage ประมาณ 1,000 มันก็จะสะท้อนกลับไป 300 นะ 30% ส่วน skill ที่3เป็น skill ultimate นะ ซึ่ง skill อันที่3นี่จะสร้าง damage ต่อศัตรู 450% Speed Attack บวกคงที่ตามที่เราอัปเกรดไป มันก็เพิ่มตามแต้มตามแต้มไปนะ แล้วก็มันก็จะแลกเปลี่ยน speed ถ้า H แล้วก็ถ้า HP ของตนเองสูงกว่าเป้าหมาย และ speed ของเราเนี่ยน้อยกว่าเป้าหมายนะ จะเปลี่ยน speed กับเป้าหมายต่อเนื่อง2รอบ ถ้าอธิบายง่ายๆคือ ถ้า HP ของเราเนี่ยสูงกว่าฝั่งตรงข้าม แล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ย speed เยอะกว่าเรา แต่เลือดน้อยกว่าเรานะ เราก็จะสลับ speed กับเขาทำให้ speed เราเนี่ยเพิ่มขึ้น อย่างนี้ประมาณ2รอบนะ แล้วก็ จะสร้าง damage แท้จริงต่อศัตรู 15% สูงสุดของเราเองเนี่ย ไปด้วยนะ แล้วก็แลกเปลี่ยน HP ถ้า HP ของเราเนี่ยน้อยกว่าของเป้าหมายนะ เป้าหมายเลือดเยอะกว่าเรา เป้าหมายจะสูญเสีย HP ไป 15% นะ สูงสุด 15% แล้วเราก็จะได้รับเลือดกลับมา 15% จากเขานะ เน้นนะ ถ้า HP เราน้อยกว่าเขานะ เราก็จะได้เลือดกลับมา ถ้า HP ของเขากับของเราเท่ากัน เราก็จะไม่ได้เลือดกลับมา แค่จะสร้างความเสียหายไป 15% ของ HP ของเขานะ ก็ประมาณนี้แหละของ ulti ของ Magearna นะครับ โอเค เข้าใจกันนะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน map ต่อสู้แล้วเนาะ เราจะมา รีวิว skill ของ Magearna ทั้ง3 skill กันนะครับ โอเค ถ้าผมอธิบายไม่ค่อยเข้าใจก็ขอโทษด้วยนะครับผมขนาดผมอธิบายให้ตัวเองฟังผมก็ ยังไม่ค่อยเข้าใจเลย <laughs> โอเคแล้วก็จบการเท่านี้นะสำหรับการรีวิว skill ของ Magearna เดี๋ยวผมจะพา ไปรีวิวอีกที่หนึ่งนะแบบไปตีบอสในกิลนะเราจะมาดูกันว่า damage ของ Magearna เนี่ยจะเท่าไหร่กัน โอเคไปมาต่อกันเลยนะตอนนี้เราก็อยู่ที่กิลของเรานะเป็นกิลของคนอื่นนะไม่ใช่ของผม วันนี้เราก็จะมารีวิว Magearna นะ ผมรอนานมากเลยกว่า บอสมันจะเกิดในดินแดนกิลของเราได้นะมาอย่างที่ผมเคยบอกไว้ ulti ของ Magearna นั้น ถ้า ศัตรูยิ่งเลือดสูงนะ พลัง ulti ของ Magearna นั้นก็จะยิ่งแรงมากขึ้นเท่านั้นมาเราจะให้ดูกันเดี๋ยวเข้าดินแดนโปเกมอนก่อน ตอนนี้ดินแดนโปเกมอนนั้น มีตัวมาบุกฐานเราแล้วนะนั่นก็คือตัวนี้ ล็อกเก็ตมันได้เป็นแก๊งล็อกเก็ตมาบุกฐานเรา ปลาแก๊งล็อกเก็ตอะไรไม่รู้ล่ะเราโจมตีเลยนะดู skill ulti ของตัวอื่นนะตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ Magearna skill ของกบเนี่ยก็รวมๆแล้วก็ประมาณ 10,000นะ ส่วนดาร์กไลท์ก็คอยดูนะ damage มันจะเท่าไหร่ damage ก็หมื่นติดคีก็หมื่นนะดู Magearna damage จะเท่าไหร่นะครับทุกคน ยิ่งศัตรูยิ่งเลือดเยอะเนี่ย Magearna ก็จะยิ่งตีแรงขึ้นนะคอยดูนะ ปั๊บห้า ปั๊บ ห้า damage 50,000ทุกคนเห็นกันไหมครับเมื่อกี้เนี่ย damage ของ Magearna นั้น50,000ปาไป50,000นะสำหรับการตีบอสในกิล ซึ่งเป็นแท้งที่ ulti แรงมากๆอีกตัวหนึ่งแล้วก็ถึกมากเลยนะ และเป็นตัวสายป่วนด้วยไงป่วนแบบไม่ฝั่งตรงข้ามสามารถใช้ ulti ได้หรือ ถ้าไม่ตายของเขานั่นเองนะ ก็ประมาณนั้นแหละ ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับการรีวิว Magearna นะในวันนี้ ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ก็สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะจุ๊บจุ๊บ